นิดาวนิดาดอกกุหลาบนะคะ เป็นรองอันดับหนึ่งของมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะ ในวันนี้นิดาทำเต็มที่มากๆเลยนิดาไม่ร้องไห้เลย เพราะว่านิดารู้สึกว่านิดาทำมันได้ แล้วก็มีพี่เลี้ยงที่เรารักอยู่คนหนึ่งนะคะพี่นัทช่วยผลักดันให้นิดานะคะ ได้มาถึงตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นิดาก็อยากจะไปต่อให้ได้ที่หนึ่งให้พี่นัทแล้วก็ทุกๆคนที่คอย support ไม่ว่าจะเป็น ทีมช่างผมช่างหน้า ไม่ว่าจะชุดต่างๆนะคะนิดารู้สึกว่ามันเป็นโอกาส ถ้าเราไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ เราไม่มีโอกาสที่จะได้ใส่ชุดสวยๆได้มาโชว์ศักยภาพบนเวที มิสแกรนด์นะคะ แล้วก็ได้แต่งหน้าสวยๆได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกๆคนนิดาก็รู้สึกว่าตรงนี้แหละค่ะนิดา ก็ว่าจะต้องคุยกับพี่เลี้ยงว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อดี ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ร่วมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนิดาด้วยค่ะ
ฝากอินสตาแกรมหน่อย
อะไรนะคะ
ฝากอินสตาแกรม
ฝากติดตามผลงานที่ไหน
อ๋อ <coughs> ก็ Facebook ของนิดานะคะ จะชื่อวนิดาดอกกุหลาบภาษาไทยเลยนะคะ แล้วก็มีเพจนะคะของมิสแกรนด์วังทองหลางด้วย ส่วน อินสตาแกรมนะคะ ก็จะเป็นฟ้าสาบฟ้านะคะ เดี๋ยวขึ้นตรงข้างล่างนี้ค่ะ
วันนี้ทำงานเต็มที่แล้วเหนื่อยไหมครับผม
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยเลย รู้สึกว่าอยากไปคุยกับ พี่ๆ อยากจะแบบว่าโทรไปหาแม่ว่าเราได้ที่สองอะไรเงี้ยจากที่นี่นะ เราทำเต็มที่จากผู้เข้าประกวดนะคะ50 เขตแล้วเราได้เป็น1 ใน 5ที่เราได้ มันก็เป็นอะไรที่สูงสุดสำหรับเราแล้วในวันนี้นะคะ แต่นิดาก็อยากจะคว้ามงที่หนึ่งให้กับพี่เลี้ยงจริง ๆ ให้กับทุกคนนะคะ ที่คอย support นิดามาตลอด
วันนี้คุณแม่มาไหมครับ
วันนี้คุณแม่ไม่ได้มาค่ะ คุณแม่ทำงานค่ะ เดี๋ยวขอแจ้งนะคะ คือตอนแรกอะชื่อฟ้านะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าชื่อนิดาน่าจะเข้ากว่าพี่เลี้ยงก็เลยให้ชื่อนิดาค่ะ ก็ทุกคนสามารถเรียกว่าฟ้าหรือนิดาก็ได้นะคะ หรือฟ้านิดาก็ได้ค่ะ
หลังจากนี้มีแผนอะไรต่อไปไหมครับหรือจะไปเวทีอื่น
ก็ต้องดูบริบทจากทุกๆอย่างองค์รวมนะคะ แล้วก็ตามใจพี่เลี้ยงค่ะ เพราะเรารักพี่เลี้ยงคนนี้มาก
มีขอบคุณแฟนคลับอะไรวันนี้ไหมครับส่งเสียงดังมากเลย
ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ สละเวลานะคะ มาเชียร์ของนิดานิดาแบบดีใจมากอยู่บนเวทีคือแบบว่า ได้ยินเสียง เขาประกาศชื่อเขตไม่ถูกเลยว่าคืออะไรยังไง แต่ว่ารู้สึกแบบว่ามันฮึกเหิมแล้วก็จะร้องไห้ตลอดเวลาเวลาอยู่บนเวทีก็ต้องแบบว่าเก็บความรู้สึกนั้นไว้ค่ะ แต่ว่าพอผลมันออกมานะคะ เราก็ดีใจมากเพราะว่าเราทำเต็มที่มากๆเลย ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ